สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ Money Free นะครับ ครับวันนี้ผมมีแอปหาเงินฟรีหารายได้พิเศษมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหารายได้พิเศษนะครับ หาเงินฟรีหาเงินใช้กันนะครับ ไม่ต้องลงทุนเลยครับผม ครับก่อนที่เราจะไปรู้จักแอปตัวนี้กันนะครับ ก็เหมือนเดิมเช่นเคยเลยครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง Money Free ด้วยนะครับ ใครกดให้ก็ขอบพระคุณจริงๆครับผม ครับหนึ่งคลิปหนึ่งผู้ติดตามเหมือนที่บอกมาผ่านมาทุกๆคลิปนะครับ แค่หนึ่งคลิปหนึ่งผู้ติดตามครับผม ครับแอปที่เราจะไปรู้จักกันวันนี้ก็แอปนี้เลยนะครับผม Lucky Music นะครับผม เป็นแอปฟังเพลงนะครับ แอปฟังเพลงเฉยๆนะครับแอปตัวนี้นะครับผม มันทำงานพื้นหลังด้วยนะครับแต่เพื่อนๆเปิดทิ้งไว้แล้วก็ เล่นอื่นไปก็ได้นะครับผมแต่อย่าเปิดวิดีโอทับนะครับถ้าเปิดวิดีโอทับก็มันหยุดทำงานแล้วก็มันไม่เล่นให้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในแอปนะครับ ว่ามันต้องทำงานหน้าตาทำงานของแอปเป็นยังไงนะครับผมและวิธีล็อกอินของแอปนะครับ ครับส่วนคนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับใต้คลิปวิดีโอเลยครับผม แค่คลิกเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ล็อกอินเข้าเล่นเลยครับผมแอปตัวนี้ไม่ต้องกรอกรหัสผู้แนะนำอะไรสักอย่างเลยนะครับผมได้ไปทดลองเล่นแล้วนะครับ เมื่อเพื่อนๆติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับผม แป๊บนึงนะครับให้แอปมันดาวน์โหลดแป๊บนึงครับผม ครับหน้าแรกของแอปเลยนะครับผมเมื่อเพื่อนๆคลิกมาเข้ามานะครับของเพื่อนๆจะไม่เจอหน้าแรกอย่างนี้ก่อนนะครับ ของเพื่อนๆมันจะให้ล็อกอินก่อนนะครับ มันมีอยู่2ช่องทางเลยนะครับผม ให้ล็อกอินผ่าน Facebook กับบัญชี Google ของเรานะครับผม ว่าบัญชี Google ดีกว่านะครับถ้า Facebook เดี๋ยวเผื่อกันไว้ก่อนนะครับเผื่อจะโดนสเปมนะครับ Facebook นะครับแต่บัญชี Google อีเมลของเรานะครับ เราจะเปลี่ยนเครื่องเราก็ใช้อีเมลเดิมเราก็เล่นได้นะครับ เมื่อเพื่อนๆล็อกอินเสร็จก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้นะครับผม ก็เมนูแรกนะครับเมื่อเข้าในแอปก็ เช็คอินรายวันเลยนะครับผมคลิกเข้าไปเลยนะครับผม ของผมได้เช็คอินแล้วนะครับ เช็คอินรายวันนี่นะครับผมอันแรกเลยครับผมก็เล่นไป1วันแล้วนะครับเช็คอินรายวันมันจะให้เพชรสะสมนะครับ แอปนี้มันไม่มีอะไรมากนะครับแค่เราเปิดเพลงนะครับ ฟังเพลงเปิดทิ้งไว้แล้วก็เล่นอื่นไปก็ได้ครับผม แล้วก็เข้ามาเก็บเหรียญนะครับ ส่วนเมนู ที่ว่าเก็บเหรียญสะสมแล้วก็ถอนนะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญดอลลาร์นะครับ ไม่ใช่เพชรนี่นะครับ ให้เพื่อนๆที่เข้าไปนี่นะครับผม20 ดอลลาร์ redeem นะครับ เพื่อนๆสะสมครบก็ถอนเลยครับผมแอปนี้ผมไปศึกษามาแล้วนะครับ ในต่างประเทศก็ถอนแล้วนะครับก็จ่ายนะครับผม แต่เมืองไทยยังไม่มีใครรีวิวเลยครับ ไม่รู้ว่าจะจ่ายไหมกับคนไทยนะครับ น่าจะจ่ายนะครับ เพราะว่าเพลงไทยก็มีครับในนี้มันเป็นแอปฟังเพลงเปิด FM ก็ได้ครับผม หน้าตาการทำงานของมันนะครับนี่ครับผมเปิดเพลงที่ว่าตรงนี้ก็ได้ครับผมที่ผมชี้ดอกศรไปนะครับ แล้วก็ มันจะเล่นอยู่ตรงนี้ครับหน้าตรงนี้นะครับมันจะเล่นอยู่ขึ้นขึ้นมันจะขึ้นขึ้นครบอย่างนี้นะครับขึ้นไปเรื่อยๆครับผมแต่ว่า ไอ้ตรงนี้นะครับ ที่ตัวเลขพวกนี้ครับผมไอ้พวกนี้มันขึ้นขาวๆมาอันตรงเหมือนตรงนี้นะครับเรามาคลิกรางวัลได้เลยครับผม มันจะสุ่มให้นะครับ ครบหมดทุกอันนะครับมันจะให้ดอลลาร์1ครั้งนะครับแต่ว่าเมื่อไม่รู้มันให้เท่าไหร่นะครับแต่ส่วนมากมันจะเป็นเพชรมากกว่าครับผม เพชรนี้มันไว้ทำอะไรเลยครับผมมันไว้สปินอะไรก็ได้ครับผมไว้แลกอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเมื่อมันเต็มอย่างนี้ครับผม เพชรนี่นะครับผม นี่ครับผมเมื่อมันเต็มนะครับก็คลิกเข้าไปเลยครับผมมันจะสุ่มให้นะครับ ถ้าว่าจะคูณ2 30ก็คลิกดูวิดีโอได้เลยครับผม ก็มันจะเริ่มใหม่ครับผมได้แล้วครับผมเพชร ส่วนในตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวคลิกไปดูนะครับส่วน PayPal นะครับไอ้บัตรตรงอื่นเราไม่ต้องไปสนใจนะครับPayPal นี่นะครับผมมันจะสปินให้เลยครับผมมันให้เรากดที่ เช็คอินนะครับเช็คอินตรงนี้ครับผมก็คลิกเข้าไปคลิกไปปุ๊บมันจะ spin ให้รอบนะครับแล้วเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ ให้มันหยุดตรงที่ PayPal นะครับให้มันหยุดบริเวณนี้นะครับผมแต่ของผมนี่ผมไม่รู้ครับผมทดลองอยู่นะครับ ก็พอคลิกหยุดก็ให้คลิกที่ตรงนี้นะครับคลิกหยุดเหมือนกันนะครับคลิกไปแล้วก็ถ้าว่าจะหยุดตรงไหนก็คลิกหยุดตรงนี้เลยครับผมคลิกไปแล้วก็มันจะหยุดให้ของผมไปคลิกหยุดพลาดไปอยู่ตรงโน้นนะครับผม เพื่อนๆคลิกหยุดก็1วันได้1ครั้งครับ ให้ครบก็ลองดูครับผมเมื่อครบมันจะเป็นอะไรก็ ลุ้นเอาครับผมก็ยังไม่รู้ครับขอไปจริงครับผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับ การทำงานของแอปนะครับก็มันไม่มีอะไรมากนะครับ แถบเมนูด้านล่างครับเพื่อนๆคลิกเข้าไปได้เลยครับไอ้ที่เชิญเพื่อนก็มีลิงก์ให้เราไปเชิญให้เพื่อนมาดาวน์โหลดเล่นนะครับแต่ไม่ต้องกรอกรหัสแนะนำอะไรสักอย่างเลยครับผมไม่พาเข้าไปดูแล้วนะครับ แอปตัวนี้นะครับผมมันไม่มีอะไรมากนะครับที่ผมสังเกตดูนะครับ เมื่อเพื่อนๆคลิกรับรางวัลก็นี่ได้เลยครับผม นี่ครับผม30 นาทีนะครับจะคลิกได้1ครั้งคลิกได้1ครั้งนะครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดเพลงทิ้งไว้นะครับ นี่มันจะไม่ได้ดอลลาร์เลยนะครับผมได้ไปแล้วเมื่อกี้ก่อนที่ผมจะอัดคลิปนะครับผมอัดคลิปอยู่แต่ว่าคลิปทำไมมันหยุดอัดผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ว่ามันได้ดอลลาร์มา1ครั้งครับ แต่ว่านี่มันไม่ได้แล้วมันหมดแล้วตรงนี้บริเวณตรงนี้มันไม่มีให้คลิกแล้วนะครับ มันจะคลิกได้6ครั้งนะครับ ใน30 นาทีถ้าเราเปิดเพลงมันจะคลิกได้6ครั้งครับผม ถ้าเราไม่เปิดก็มันจะ ไม่นับเวลาให้อย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม ถ้าเราเปิดเพลงไอ้แถบด้านบนนี่มันจะวิ่งให้นะครับมันจะนับเวลาครับผม นี่ครับมันจะวิ่งขึ้นตรงนี้นะครับ วิ่งมานะครับผมแล้วแต่เราจะเปิดนะครับ เปิดทิ้งไว้ได้ครับผมแล้วก็ออกไปเล่นอื่นได้นะครับ แต่อย่าเปิดวิดีโออื่นทับไว้นะครับ มันจะไม่เล่นนะครับ ถ้าเราเปิดปุ๊บเราก็ไปเล่นเกมอื่นก็ได้นะครับ ไปทำแบบสอบถามอะไรก็ได้ครับผมมันจะเล่นให้เมื่อเพชรตรงนี้เต็มก็คลิกได้เรื่อยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับผมแอปนี้ ผมมาบอกวิธีคร่าวๆครับผมการเล่นการทำงานของแอปนะครับ การล็อกอินการสมัครนะครับ การถอนเงินครับผม และเพื่อนๆก็ศึกษาต่อได้เลยครับผม ก็พูดผิดพูดถูกก็ตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยจริงๆครับผม วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับผมก็ขอบพระคุณจริงๆครับผม สวัสดีครับ